เอาละ ด้วยความสงสัยว่าที่คอม มันไม่ไหวนี่ มันไม่ไหวเพราะว่า คอม มันใช้ CPU เยอะ นะครับคอมมันใช้ CPU เยอะ คอมมันใช้ CPU เยอะเลยไม่ไหว หรือมันไม่ไหวเพราะว่า มันใช้เน็ตทั้ง ไลฟ์ด้วยแล้วก็เล่นเกมออนไลน์ด้วย ทดลองครั้งแรกก็เดี๋ยวเป็นเกมออนไลน์ก่อนดูว่า มันเป็นเพราะอะไร นะ อ่ะ ก็ ทดสอบก่อนแล้วกันนะครับเกมออนไลน์ เสร็จแล้วเดี๋ยวอีกอันนึงเป็นเกมออฟไลน์ เกมออนไลน์นะครับก็ เตรียมซิ่งแล้วไป นะครับ เกมออนไลน์จะไม่ไหวจริงๆหรือไม่นะครับ นะ เป็นที่เน็ตหรือเป็นที่คอมเดี๋ยวก็รู้กันนะครับเดี๋ยวก็รู้กันนะครับ น้องเขียวครับน้องเขียว หมุนติ้วๆจ้าอ่ะโอเค ไหนวะ โอเค อ่ะเน็ตยังไปได้อยู่มาดูกัน เป็นเพราะอะไรนะ คือตัวเกมเนี่ยลื่นนะแต่ว่า เข้าไปใน YouTube แล้วคิดว่าน่าจะไม่ลื่นน่าจะกระตุก คาดว่าน่าจะไม่ไหว ตึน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  โอ้ยชนกูทำไมล่ะโอ้ ตึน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  นี่กูอยู่โบ้ยวะเนี่ยไม่โบ้ยนี่หกนี่วะ ขนาดเกมยังกระตุกเลยแสดงว่า มีปัญหาจริงๆ ติดสเปซมาแล้วไปไหนกันล่ะเพื่อนๆเอ้ย มาแล้วจ้า โอ้ยขวางทางกูแท้ ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วพี่ชาย โอ้ ฉันมาแล้วพี่ชาย ไปครับปืด final lap แล้วจ้า พี่ชายรอฉันก่อนพี่ชาย พี่ชายรอฉันด้วย อย่าขวางอย่าขวาง คนจะไปอย่าขวาง พี่ชายไปไหนเรารอก่อน ติด speed แล้วจ้า พี่ชายรอฉันด้วยฉันมาแล้ว พี่ชายเดี๋ยวก่อน เอ้ยที่3อ่ะที่3ก็ยังดีวะอ่ะ สังเกตว่าน่าจะกระตุกเพราะขนาดในเกมยังกระตุกเลยนะครับ คาดว่าใน YouTube ก็น่าจะกระตุกเช่นเดียวกัน <laughs> ร้องไห้เสียใจ ที่3ไป อ่ะโอเคเดี๋ยวไปลองเกมออฟไลน์กันดูบ้าง โอเคก็ stop หยุดไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูเกมออฟไลน์กันบ้าง